อะอาหารพร้อมแล้ว
อะเครื่องดื่มเรา
แก้วไข่นอนี่ ต้มปลาโอ้มีต้มปลา มีกุ้ง เป็นบุฟเฟ่ต์กินไม่อั้นนะครับ ต้มปลาปลากระพง อันนี้คือ
กุ้งแช่น้ำปลา
กุ้งแช่น้ำปลานะครับ โอ้โห กับแก้มอย่างดีนะครับ ปูนี่ไม่อั้นนะครับ ปูนี่ ปูไม่อั้นแล้วแกะให้ด้วยแบบนี้นะครับ นี่ ปูไซส์ใหญ่นะฮะแกะให้ด้วยนะครับ มีกุ้งแช่น้ำปลานะครับ นี่นี่นี่ปลากระพงเอ่อสาม
สามรสค่ะ
สามรสนะครับ
เขานั่งกันยังไง
ที่บางชันนะครับ ที่บางชัน บางชันเรือนแพนะครับ
ตัวละแปด
กุ้งแกนี่ไม่อั้นนะครับไซส์ใหญ่ ๆ กันเลยนะครับ
ถ้างั้นผู้ชาย
กุ้งนี้ไซส์ใหญ่อย่างนี้นะฮะ
นี่แหละ
กุ้งไซส์ใหญ่
อ๋อเออผู้ชายเขาอยู่ฝั่งนี้ก็แล้วกันเนาะ
นะครับไซส์ใหญ่
ผู้ชายอยู่ฝั่งนี้ก็ต้องคือตรงนี้สิ
ครับครับ
เนาะผู้ชายเขาจองเลยครับแปด
ครับ ดูนี่นี่นี่นะครับเขาแกะให้เลยครับ อย่างนี้ไปเลยนะครับ
โอ้เราจะต้องถ่ายรูปสักเรา
อันนี้เป็นเออ
ทอดมันปลาจ้า
ทอดมันปลาครับ
โอ้ตอนปลาครับโอ้โห
เติมไม่อั้นกันเลยนะครับ งานนี้
นี่นะครับ
นะครับ ชอบอันไหนก็เอา
อ่าสุภาพบุรุษเชิญฝั่งนี้เลยนะครับ
โชค เกี่ยวอะไร
ฮะ
เกี่ยวอะไรอยู่
เปลี่ยนเกี่ยวไหมเปลี่ยนไหมล่ะครับบอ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 เปลี่ยนไหม
โอ้ มามาเสิร์ฟกันแบบไม่อั้นเลยนะครับ
เอาคุณวรชาติไปนั่งด้วย
ครับผมผู้ชายสุภาพบุรุษเชิญฝั่งนี้ครับ
อืม
โต๊ะนี้ไม่มีเครื่องดื่ม
เอ่อไอ้ไวไฟว่าไอ้ตอนหนึ่งศูนย์หมายถึง
อาจารย์เออหยิบของหน่อยนะคะเพราะเดี๋ยวต้องสั่งอีกอาหารหกอย่าง
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้อาหารมีหกอย่าง
ไม่ตอนหนึ่งถึงศูนย์หมายถึงอะไรครับ
ต้องต้องถามว่า
อ๋อเอาถ่าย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 
อืมเอามาอาหารโอ้มาอีกแล้วครับ
ปูเขาบอกว่ากินไปเลยไม่อั้น
อันนี้ ปูนี่ไม่อั้นนะครับ ดูไซส์ใหญ่ๆ
ก็เลยไปจับมันมาให้ใหม่
ไซส์ใหญ่ ๆ แกะให้เลยนะครับ
ไหนถ่ายมันสิ
นี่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 
อ่ามาเลยค่ะ
ไซส์นี้เลยครับ ไซส์นี้เลย
เออนู่น
นะครับ บางชันนะครับ เรือนแพนะครับ
เดี๋ยวโฆษณาต่อให้
ครับ
โอ้โหจะมาเลี้ยงรุ่นปีนี่จะมานี่เหรอวะ
สุดยอดเลยนะครับ อันนี้อะไรเติมปูอีก
ไม่ใช่แต่หมูตั้งใจค่ะ
โอ้โห นะครับ เติมปูอีก เติมปูอีกไม่อั้นนะครับ กินกันแบบไม่อั้นกันไปเลยนะครับ อืม
ซ้ายหรือขวานะ
ครับ
บอกตำแหน่งที่ตั้งด้วย
ไปให้ถูกใช่ไหม
เอาไฟไปจุดด้วยเว้ยไฟอะ โอ้นึกออกยังแล้วให้นั่งหันหลังให้เวทีได้ไงคะ
นึกออกแล้วค่ะ
เออต้องนั่งหันหน้าไปเวที
นอนด้วยกันแล้ว
ให้เขาแกะแกะปูให้เหรอ
อยู่ด้วยกัน
แยกกันแล้วแยกกันแล้ว
บอกได้ก็บ่รู้จักบอกไอ้วิชัยอะ
มีคนนี้เขาไม่มีนี่นี่นี่อะ
มันเยอะไม่ได้ก็ผอมลงเยอะไหม
ก็ยังไม่ล้างเดือดขึ้นมาเด้เดี๋ยวไปหมดก่อน
ไปเล่นน้ำบกพอดี จากกินจากแพ้ว่าอิ่มๆแล้วเล่นน้ำไปเล่นน้ำมันหนาวเหนื่อยหมดพอดีบกหมดแล้ว เสื้อฝนไม่ใช่น้ำขุ่นเนี่ยพอลงไปหาหอยมันน้ำขุ่น
ผมก็สังเกตไงเวลาเรือวิ่งไปน้ำมันขุ่นขึ้นมาแสดงว่าน้ำไม่ไม่ลึก
ขาตึ้ง
พอแพเอาลมเอาลมนี่
ขาผม
ไม่เอาข้าวนะจ๊ะ
น้ำขุ่น
ไม่เอาข้าวครับ
มาเหลือแผล
เอาเฮ้ยหิวลุยเลยครับ ไม่ต้องรอเอานี่
โซ่ก็ถึง
ได้แก้วยังครับ
หิวลุยเลยครับ
แก้วยัง
กุ้งนี่ไซส์ใหญ่นะไซส์ใหญ่ๆกันเลย
แก้วถึงไหมเนี่ย
แต่ยังต้องคุณไปไหน
อย่าลืมสีต้มแขก
ประมาณแพ้
หืม
แก้วแล้วนะ
จัดเลยจัดเลย
เอาถังขยะมาแล้วนี่ยังไง
โอ้มาติ๊กเล็กอยู่ไหนอะมีติ๊กเล็กเนี่ยดีจ้าดีจ้าติ๊กเล็ก
เอาเรายังไม่ได้แก้วใช่ไหมพี่แอ
ยัง
ถึงแก้วมาแล้วเอากินเสร็จก็จะได้ร้องเพลงแล้วก็ขึ้นนอนเลย
อะไรใช่ไหม
ฮะสปายสปายว่างเจอสปายวะ
ว่า
ต้องกิน
บ่ได้นอนน้ำหนักไม่ใช่ได้มือนี่คือจังได้เบียร์แล้วบ่เกี่ยวกันหรอกเนาะ
แก่แล้ว
แก้แล้ว
หมดไว้แล้วหมดไว้แล้วให้กูแพ้ไปเถอะ
แก้แล้วแสดงว่าแกะแล้วนี่
ให้ไอ้แน่น้องล่ะ
กำลังแกะอยู่ทีนี่เอาไปครับพี่ครับ
Thank you thank you
รู้สึกว่ามันแกะชั้น
ก็สิได้ขออนุญาตกับแก้มนี่แหล้วครับ
ใจกุ้ง
แช่น้ำปลาเนี่ยนะครับ
กุ้งขนมปัง
ตอนนี้เขาเพียนมาที่
ลาดเลยบ่ะ
ธรรมชาตินี่คือชาติ
กินเป็นบ่
เติมนั่งตรงไหนครับเจ้าเราไม่เจอนี่น้ำแข็งอยู่นี่ก็มีนะเตรียมมา
โอ้โห
เอามา
กินท่านอีกยอดเดี๋ยวเดี๋ยวอืมยอด
เดี๋ยว
อืมไม่กินยอด
ครับ
กินยอดมันนะ
มา
เออ
อืม
ไม่กินคนนะ
ไม่ไม่
ตอนนี้เริ่มได้แล้ว
ขอกินยอด
ครับ
นะยายฝากครับฝาก
อืม
อืมทั้งนั้นถนัดกว่าไป
ทางนี้ถนัดกว่า
ทีหลังได้หมด
อุ้ยนั่นเห็นไหมกินยอดมันเลยมันเลยสู้เลยนะทำได้ไหมครับ
ไปดิ้นเองนะครับ
ร้อน มันร้อน มันร้อน
มันร้อน ถ้ามันเย็นก็บ่เป็นดอก
เออ มันร้อนมาไป
ยกขวดไปโลด
อืม ใช่มี
ก็เอาขวดไป
เออ
มอ
มันก็เอาไม่ไกลด้วย
เปิดยัง
มันจะได้เปิด
เปิดไปยังไง
ถึงเปิดให้เพิ่นเนี่ยเพิ่นยกขวดไปเลย
อืม
มีกระซังกินไม่ไก่บางคนสิขายอยู่เนาะ
มันเพิ่นมีถ้วยให้
มือมือมือ
นี่ไงถ้วยนี่ไง
โจกด้วยอะ
รสชาติถ้วยใหญ่
นี่ครับ
อ่าต้นน้ำแกง
เอาเติมเรากินก่อนไหม
กินไปลองลองเซ็ตก่อน นอนก่อนเนี่ย
สปายที่เหลือมันจะมีอยู่นะ ครับ
เดี๋ยวผมจะเอาข้าวก่อนกันเลยเปล่าพวกนี้ เอาข้าวได้ติสุกอยู่ดิ
บอ
ยังยังยังแจ็ค
มันจะไม่ได้เอาเขาแต่ว่าเขาตักเขาอะไรก็ไม่ยัง ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าจะเอาใส่จานข้าวนี่แหละกินเลยครับ
เออ
กินกับแก้มไปจะได้ไม่ต้องเกะกะถ้วย เราไม่ต้องรอหรอกเนาะกินมัน
หืม
กินด้วย
อืมแมวมาจ้องเลย
เออเนี่ยดูมันจ่อยเนี่ยมันจ่อยตรงนั้น
เออมันนั่ง
อ่าไม่ต้องรอครับ บริการเลยครับเอา
ครับขอบคุณครับ
ยังไม่ต้องเอาข้าวหรอกมั้ง
เอาหมดแล้วพี่
เดี๋ยวเติมมีที่วางไหม
นี่คุณพี่ได้แก้วยังแค่นั้นแหละ
ยังยัง
เอารับเลยครับคุณพี่
เราบริการไปรีบก่อนเพราะว่าเราจะได้ไปร้องเพลงเพราะว่าเมื่อเช้าร้อนครับแจ็คร้องเพลงเนี่ยแจ็คเอ้ย
แจ็คแจ็ครับผิดชอบเด้อ
แจ็คเราร้องเพลงเนี่ย
อืมตรงที่มันล่ะ
อย่างเขาว่าถึง
เอาน้ำไม่ใช่
ผู้พี่
ครับ
เออสูตรน้ำร้อนครับ
แจ็คเอเช่าหอยายอ้อยอยู่เนี่ย
ครับ เช่าเป็นบ้านครับ ที่ตรงข้ามจันแจง
บอกว่าเห็นเห็นไอ้ต่ายว่าไปรับแจ็คกับหอไอ้ทองล้วน
กินไปก่อนพี่เอ้ยเราไม่ต้องรอเราเป็นสุภาพบุรุษครับ ครบเนาะของเราเนาะทีมเราครบเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ใช่พอดี
ครบโอเคครับ
โบยเตียน
ครับผมตัวยอดเก็บ
เออ แกะไปกินไป
อืมบอกเติมใหม่ได้ปูอะ
ไม่มีหอยหอยแครงที่นั่นน่ะ
เนาะตัวใหญ่ดี
ต้มได้ตัวเบลอเลย
เออตัวนั้นมันเรื่องเลยใครน้องงมได้น้องงมไว้นะ
นะ
พอ
ขอขอน้ำซุปหน่อยครับน้ำเนี่ย
ตัวนี้
น้ำต้มยำครับหน่อย
ว่าไม่ใกล้โอ้ยคือจะเหนื่อยเนาะมานั่งกินกัน
อ้อมเรามานั่งนี่เด้อ
ฮะ
เรามานั่งกัน
โอเค คือจะเหนื่อยกันเนาะไปเล่นน้ำกันคักละวะ
ครับนะครับเดี๋ยวผม หนีน้ำมาเหนื่อยครับ
ฮะ
หนีน้ำเหนื่อย
เนี่ย
เรารวบตัวน้ำเลยนะ
อืม
ไม่กล้าเล่น
ขอน้ำเยอะๆ
ชอบสดน้ำ
ลวกคอ
ปูจัดได้แจ็คเลยเขาแกะให้เราตัวหน่อย
เลย
อืม
กินได้หลายคนก็เสียนน่ะ
มันยุบกินก่อน
อะไรนะ
เติมบ้าน
หมดไปเติมใหม่ดินที่บ้านเติมข้าวให้
ไม่ชอบปูก็ตรง
ผมมานั่งแกะนะ
มันกินยากไงล่ะแจ็ค
ก็กินในที่เขาแกะให้แล้วอะ
อะไรนะ
ปูนั่งแกะนี่ผมมาตามมือผมผมเช็คเคล็ดเลยเนี่ย
รู้ยังเดือนยังไม่เนี่ยมาเทตรงนี้แหละ
อืมมันต้องใช้เวลา
เดี๋ยวไปลองเข้าไปดูว่าไง
ครับ
แรกๆก็ไปยุบที่หลังไม่มา
มีไหมเนาะถึงเบียร์เบียร์
แรงยุ
จ้าจ้ะ
ฮะ
ถึมจัดถึม
ก็
แรงยุ
เนี่ยนั่นใส่เลยจ้ะ
ก็ไม่รู้
ตักตักให้ท่านคนเสิร์ฟเด้อ
แรกๆเห็นก็ไปดีอะ
ไม่พี่ครับ
เอามานี่เลยโชค
แรง
มีมีมีเบียร์สำรอง
มันเออแบ่ง
มีมีภาคหนึ่งเลยอยู่
ขายไหมเนี่ย
จ้ะ
โอเค
ลีโอ
วีโอ
นี่นี่มาที่ไงนี่อยาก
แรงยุ
อันนี้คือคิดยังไงครับเนี่ย
เทลงไปเลย
แรงยุจาก
เมื่อกี้เจอขวดแปดสิบอะ
ที่มัน เดี๋ยว
จ้ะ
ผมก็นี่ก็พยายามนะไปหาหมอ
ครับเอาให้
มันหมดและติโชคหมดและติ
อันเท่าไหร่
หมดแล้วหมดแล้ว
ไม่แต่พูดถึงอีกมุมมันไปหยิบของคุณให้
ล้างเนื้อ
เอาเป็นลังเลยเนาะ
ได้ทีวงทีวีคอมพิวเตอร์
ลังลังเท่าไหร่ครับ
เพราะของหนุ่มนั้น
สิบแปดเก้าสิบ
เออ
การเจอลงทุนไม่ต้องเยอะแยะ
แปดสิบแม่
เก้าร้อยหกสิบ
มีมีเบียร์เหลือไหมคะคุณชาย
ไม่มีครับเดี๋ยวจะสั่งใหม่พี่
เดี๋ยวกำลังสั่งอยู่ครับ
ค่ะสปายด้วยนะคะ
อ่า
ครับผม
วันนี้ตายจะกินค่ะ
พี่จ่ายจะกิน
สั่งใหม่เลยครับสั่งใหม่เลยคิดใหม่
เฮียอร่อยไหมเฮีย กินแต่กราฟจะกินของหลายครับหลาย
คิดใหม่สั่งใหม่ไปเลยครับ
โอ้คือมาหลายแถวน้องละ
นะ
บอบอกแจ็ค
ถามนายกแล้วนายกก็ไม่รู้ Wi-Fi ตอนหนึ่งถึงศูนย์หมายถึงอะไรแกไม่รู้
แกก็แกก็ไม่รู้ลูกน้องทำให้
เมียก็ไม่รู้
ลูกตั้งแต่ลูกทำให้ลูกมันทำให้
อืม
แล้วก็ทำไมไม่รู้ไม่ต้องติด
บอกแล้วก็เพราะว่าอ่าแขกส่วนมากก็มาครั้งเดียวแล้วเขาก็กลับใช่ไหมล่ะเขาก็เอาไปใช้ไม่ได้ นอกเขตไปใช้ไม่ได้แล้ว
อืม
งงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสั่งปะ
ใจเย็นๆนะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแป๊บนึงอืมแต่มาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ยมาแล้ว
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมา
จานนี่คิดแปดร้อยห้าสิบ
ครับผม สปายด้วยนะครับสปาย
หนึ่งสองฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่นะครับ ก็สวัสดีกับคณะครูที่มาจากโคราชนะครับนะ
โชคโชคจะขอขวดนะน้องละ
เพราะว่าที่ผมได้บอกไว้ว่ามื้อนี้นะก็อยากให้คุณครูได้ทานกันเยอะๆนะ
ได้เลยครับผม
อย่าเกรงใจนะอย่าเกรงใจอะไรไม่พอก็ตะโกนบอกกับผมได้ผมอยู่ตรงนี้แหละนะครับก็ขอบคุณฮะตอนนั้นท่านอย่างครูที่เป็นพอมาเขาบอกวันนี้คุยกันแล้วตกใจหมดสิบ